คงเชื่อสักวันฟ้า
วันนี้พาเครื่องเสียงกลางแจ้งมาทดสอบระบบเสียงครับ
คงเข้าข้า ง
ว่ามาทดสอบกระแสไฟนะครับ
อยู่บ้านเรายามหนา
ใช้สนามของ
วก็หนาวแค่เพียงกาย
สวนมิ่งขวัญนะครับทดสอบกระแสไฟวันนี้นะครับ
ข้างกองฟาง ยังมี
ใช้ชุด
ไอ
4x4 ครับ เบส
กลับจากนา ยังหอ
ด้านหลัง 4ตัวครับแล้วก็
มละมุน
กลางแหลม
กลุ่มดอกรา
ด้านหลัง2ตัวแล้วก็ด้านหน้า2 ตัวครับ
ตรี ลอยลงข้างทา
ระยะที่15เมตรครับ
ง อยู่เมืองหลวงยามเหงา
ใช้เครื่องปั่นไฟของ
ทน หนาวโดยเดียวดาย
วีโก้เทคครับ รุ่น 11,000
ตากแสงไฟ นีออนก็ไม
KS นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่
่ สาง ดังเศษดา
9.5 กิโลวัตต์นะครับหรือ
วในฟ้ากว้าง
9,500 วัตต์ครับ
พรุ่งน
กระแสีไฟอยู่ที่
้เส้นทางจะเป็น
230 โวลต์นะครับ
อย่างไร
กระแสไฟนิ่งมากครับ ราคาอยู่ที่
หลับตาฝันถึงภาพบ้านเรา
27,900 บาทครับถ้าใครสนใจอยู่ก็
ยังเห็นยอดพร้า
สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับของ
วไว้
อุดมการเกษตรผมก็
ในแสงเดือน
สั่งมาจากตรงนั้นแหละครับวันนี้ได้เวลาอันเหมาะเจาะมา
ลมหนาว คืนนี้ย้ำเตือน
ทดสอบเสียงอยู่ที่ สนามมิ่งขวัญนะครับ
ผ่านอีกหนึ่งเดือนแล้
ทดสอบกระแสไฟว่าเป็นยังไงบ้างครับ
วในเมืองไกล
แล้วก็
1 2 3 4 ก็
เฝ้าฝันถึงวันได
ทดสอบเสียงไมค์ด้วยครับโอ้เคไมค์กลางวัน
ดี มีงานที่ตามวาดหวังไว
กะว่าจะต้อนรับ งานวันออกพรร้ษานะครับจะทำออกพรรษานะครับก็เลย
คือวัน
มาทดสอบในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
หนึ่งที่หัวใจ
ก็ขอบคุณที่ติดตามของเครื่องเสียงกลางแจ้ง
จะหอบรักตาม ซบ ไอ
พิเศษ 47 มิตรภาพเด็กปากยูนด้วยนะครับก็มีทั้ง
ดิน
เครื่องเสียงกลางแจ้งแล้วก็เวทีนะครับ แล้วก็นี่กำลังจะสร้างเป็นรถแห่มินิครับเอามาทดสอบระบบเครื่องปั่นไฟอยู่ครับ ขอบคุณครับ